สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะคะก็มาเป็นวันแบบว่า grocery shopping vlog อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ เพราะว่าปกติเราก็หลังๆ เราจะพาไปแบบว่าช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่ใช่ไหม outlet เอยห้างเอยวันนี้ก็มา Costco อัปเดตกันดีกว่าว่ามีitem อะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับในช่วงนี้ ไปจ้า
และแน่นอนนะครับวันนี้ก็เช็ค outfit ของมาม่าหน่อยละกันอ่ะวันนี้ใส่บูทจ้ะซึ่งหนาวไหม ไม่ นิดเดียว อากาศตอนนี้คือถ้าเป็นองศาข้างนอกอยู่ที่ประมาณ 24อ่ะแต่ชีอะชอบชีชอบใส่ชีอยากใส่นะจ๊ะ อ่ะไป มีความอยากได้ soundbar เฮ้ยตัวนี้ดูมีความเจ๋นะเนี่ย เจ๋อยู่ โบสองไม่เอาอ่ะนี่นะครับ ก็โซนไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเล้งเคยทำคลิปพามาแบบช้อปปิ้ง Costco บ่อยแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับแต่นี้ก็แบบเผื่อใครที่ยังแบบ ไม่เคยได้ชมอะไรเงี้ยนะครับเพิ่งมาติดตามก็ทำให้ชมกันอีกนะจ๊ะ
ไปจ้ะตาม นี่นะฮะ โอเค เห็นปะ ได้ส่งได้สารอ่ะลดราคานะนี่แต่นี้เครื่องดูดฝุ่น349ลดเหลือ249แต่อีเครื่องดูดฝุ่นไดสันเอาจริงๆป่ะเลยไม่แน่ใจนะว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคือที่บ้านใช้อ่ะ เราคือแบบ แบตเตอรี่อะแบบพังเร็วมากอ่ะไม่รู้เป็นเองหรืออะไรหรือคนอื่นเขาเป็นกันหรือเปล่า
รู้สึกว่าของเครื่องใช้ไฟฟ้าของไดสันอะที่ใช้แล้วทนแล้วดีอะรู้สึกมีอย่างเดียวก็คือ dryer อย่างเดียวเลยเว้ยอย่างอื่นอะไอ้พวกแบบ purify พัดลมเอยเครื่องดูดฝุ่นเอยอะ คือเหมือนพังง่ายมากอะไม่รู้เป็นกันหรือเปล่านะ
เนี่ย แล้วก็เบเกอรี่ต่างๆนะคือทุกคนมันราคาดีมากแล้วก็ถูกเวอร์แต่ซื้อไปเอาจริงๆป่ะ ไม่เคยกินไม่เคยหมดเนี่ยมาพูดเลยไม่เคยหมด กินแบบได้ไอ้6ชิ้นอย่างเงี้ยเราก็กินได้2ชิ้นอีกสัก4ชิ้นก็ไปแจกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ หมดอายุก็ไวแล้วก็ เยอะกินไม่ไหวนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นโซนพวก เครื่องซักผ้าอะไรนะพวกของใช้แบบว่า
นี่นะครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นพวกเนื้อ US นะชอบกินมากหลายๆครั้งเวลาเล้งมาเล้งก็จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยพวกสเต็กเอาไปทำสเต็กกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นการเพิ่มโปรตีนที่ดีมากๆนะครับเนื้อแล้วจริงๆอ่ะเล้งอ่ะเคยเลิกทานเนื้อไปประมาณแบบ10กว่าปีเว้ยแล้วกลับมาทานเนื้อเพราะว่ามาใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาจ้าเพราะว่าแบบ คือเหมือนแบบที่เนี่ยเขาก็ทานเนื้อกันเยอะใช่ป่ะแล้วเนื้อ US อะไรเงี้ยมันก็คือดีไม่ไหว ก็เลยนั่นแหละก็เลยกลับมาทานเนื้อจ้าเพราะตอนแรกก็หยุดไปแบบเป็น10ปีเลยอะไรเงี้ย แล้วเรื่องตลกคือความโป๊ในการกลับมากินเนื้อคืออะไรรู้ป่ะเลงอ่ะก็คือเหมือนแบบไปตักไอ้ตรง hot bar เว้ยของร้านไอ้ Whole Foods ใช่ป่ะ ก็แบบเราอ่านป้ายผิดเว้ยมันมีป้าย2อันใช่ป่ะเลงก็ไปอ่านอีกป้ายหนึ่งเว้ยคือคิดว่ามันเป็นลาซานญ่าที่มันเป็นวีแกนเว้ยสรุปจ้าเปล่าเลยเอากลับมากินที่บ้านแล้วแบบ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันมีส่วนผสมของแบบ เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะขับรถกลับไปดูจ้ะสรุปแล้วจ้ะมันก็คือเนื้อเว้ยมันมีเป็น beef เหมือนเป็น beef lasagna เว้ยและไอตัว vegan lasagna คือมันติดกันเลยเว้ยซึ่งเล้งอ่ะก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ กลับมากินเนื้อแบบ official เลยละกันเนี่ยมันเรื่องตลกตลกในการที่แบบมาเราก็แบบเบอร์บาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็หลายปีที่แล้ว <laughs> มาม่าอยู่นู่น ซื้ออะไรมา ฮะ อะไร sea bass เรามีอยู่นี่
จะเอาไปเก็บไหมหรือไม่เอา
ไม่เอาเลยก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้
มันจะนิสไหม
มันจะสดไหมล่ะ
มันสดมันต้มมาแล้วแต่มันจะเค็ม
ลูกกลัวมัน จริงเหรอ
เราต้องไปต้มเพิ่ม
โอ้ยโซเดียมอ่ะ
เค็มแบบ
อี
แต่เป็นเนื้อทั้งนั้นนะตรงเนี้ย
จริงเหรอ ไม่รู้แล้วแต่อยู่
มันแบบ
มาตามหาช็อกโกแลตช็อกโกแลต แล้ว ช็อกโกแลตอร่อยมากทุกคน อร่อยแบบเหมือนลอยส์เลยอ่ะ คือแบบหลาย ๆ คนคงน่าจะเคยทานกันอยู่แล้วเนาะลอยส์ที่เป็นช็อกโกแลตที่ของไออะไรญี่ปุ่นอ่ะ ดีมาก แล้วอันเนี้ยคือแบบ คือน้องใช้มาแล้วมันจะขายแค่ช่วง season ครับ ดีมาก ๆ เลยเนี่ย เออ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดแบบเล้งลงคลิปนี้ไป ถ้ามันยังมีขายอยู่นะ ใครที่แบบพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ อยู่ที่อเมริกาต้องรีบไปตามนะ มันอร่อยมากจริงๆเนี่ย อร่อยแบบ วันนี้จะซื้อกลับไปให้คนแบบว่าน้องๆเล้งที่ไทยด้วย ใช่คู่ yes นี่นะครับทุกคนอร่อยมากๆเลย ใครที่อยู่อเมริกานะต้องรีบจัด แล้วราคาดีมาก แพ็คหนึ่งอ่ะ คือหนึ่งกล่องอะเปิดมามันจะเป็น2แพ็คใหญ่ๆใช่ป่ะ เราก็เอาไปใส่ในแบบ Tupperware ใส่อะไรอย่างเงี้ยได้ คือรสชาติดีมากแล้วเนื้อมันแบบ เนื้อมันดีแบบไม่ไหวอ่ะ เนี่ย13เหรียญเองนะครับ สุดๆ ยอมอ้วนเนี่ยช็อกโกแลตเต็มเลย ก็จะมีพวกโกไดว่ามีเฟอร์เรโรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ซื้อไปมาเพิ่งซื้อไปเนี่ยกินไปแบบครึ่งแพ็คแล้วว่า คือถ้าไม่ออกกำลังกายอยู่อเมริกาคือพังพูดเลยจริงๆ เพราะว่าของอ่ะน้ำตาลมันจะแบบ ล่อตาล่อใจเรามาก น้ำตาลเอยความเค็มโซเดียมเอยอะไรเอยอ่ะตัวบวมจ้ะ ต้องออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะ ไม่งั้นพังฟาสต์ฟู้ดอย่างเงี้ย โอ๊ย ไม่ไหว นี่ครับ แล้วช่วงนี้เล้งกับหมาก็คือเหมือนกลับมาทานแบบพวกน้ำแบบพวก cold pressed juice แล้วก็พวกแบบ อะไรนะ พวกสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าได้เครื่องปั่นมาใหม่จ้าก็เลยจะต้องมาซื้อเติมนิดนึงนะครับไม่ อันนั้นออร์แกนิกเหรอ เอาสตรอเบอรี่ เย่เย่เย่ จุกจุก ปั่นไปเลย
นี่นะครับก็ช้อปปิ้งกรุบกริบกรุบกริบกันประมาณนี้ <laughs> ก็วันนี้ก็แบบพามาแบบ grocery shopping กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศละกันนะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย